Forex เนี่ยมี character ของการเคลื่อนไหวเป็น sideway โดยธรรมชาติ เป็น sideway โดยธรรมชาติ เป็น sideway ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็กสลับสลับกันไปนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า Forex เนี่ย ถ้าเราสังเกต เวลาเราเอาคู่เงินมาชนกัน อย่างเช่น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นั่นหมายถึงอะไรครับสสกุลเงินยูโรเทียบความแข็งค่ากับเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ ใช่ปะอ่าแล้วก็ไม่มีใครหรอกครับ ไม่มีเงินสกุลของประเทศไหนที่ต้องการให้ตัวเองเงินอ่อนค่าตลอดเวลา หรือแข็งค่าตลอดเวลา ทุกๆสกุลเงินนะครับ จะถูกควบคุมโดยธนาคารกลางของประเทศเขาอ่ะในแต่ละประเทศก็จะมีเขาเรียกว่า ภาวะของความต้องการที่แตกต่างกัน ต่างกรรมต่างวาระ คือต่างคนต่างมีวาระทางเศรษฐกิจเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ การออกเงื่อนไขหรือนโยบายทางการเงินต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อชะลอบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นไปตามวาระของแต่ละประเทศนั้นๆ ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่อยากจะแข็งค่าตลอด ไม่มีใครที่อยากจะอ่อนค่าตลอด เพราะฉะนั้นเวลาเอามา matching กันนะครับ บางประเทศนี้แข็งประเทศนี้ดันอ่อนพอดีนะครับ มันก็เกิดเทรนด์ประเทศหนึ่งแข็งอีกประเทศหนึ่งแข็งก็ตามนะครับ มันก็เกิดเป็น sideway อะไรลักษณะแบบนี้ มันก็เกิดมีการสู้กันอยู่ตลอดเวลา มันมีการสู้กันของค่าเงินตลอดเวลานะครับ ไม่มีฝ่ายใดแพ้ตลอดกาล และก็ไม่มีฝ่ายใดชนะตลอดกาลเช่นเดียวกัน ในเรื่องของเอ่อ currency exchange นะครับ อันนี้เข้าใจประเด็นไหมว่าทำไม forex มันมี character เป็น sideway เพราะว่าไม่มีผู้ชนะใดที่จะชนะตลอดกาล และไม่มีผู้แพ้ใดที่แพ้ไปตลอดกาลในแต่ละประเทศ เพราะแต่ละประเทศมีวาระทางเศรษฐกิจเป็นของตัวเอง โอเคไหมครับ ถ้าใครเข้าใจประเด็นนี้แล้วว่าทำไม forex จึงเป็น sideway นะครับ ช่วยพิมพ์เลข แปด มา พิมพ์เลข แปด มา โอเคนะครับ